สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจุดเตาเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำหลนเต้าเจี้ยวทานกันค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้ที่จะใช้นะคะ ก็จะมี น้ำกะทิค่ะ น้ำตาลมะพร้าว เกลือ น้ำมะขามเปียก หมูสับ ไข่ไก่ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงหั่นสไลด์นะคะ หอมแดงหั่นสไลด์บางๆค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ เต้าเจี้ยวที่เราเลือกใช้นะคะ จะเป็นเต้าเจี้ยวแบบนี้นะคะ กลิ่นจะหอมค่ะ แล้วไม่มีกลิ่นเต้าเจี้ยวฉุนมากนะคะ แล้วก็รสชาติไม่เค็มมากค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เทกะทิลงไปใส่ในหม้อก่อนค่ะ ยังไม่ต้องเปิดเตานะคะ เราจะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ จากนั้นทำการเปิดเตาได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมแดงลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยตะไคร้ซอยค่ะ แล้วก็เต้าเจี้ยว ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลย การทำหลนเต้าเจี้ยวไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ สีของหลนเต้าเจี้ยวก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ สังเกตไหมคะ สีเขาจะเข้มขึ้น จากนั้นเราทำการเติมเกลือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ ทำการคนแล้วก็บี้บี้หมูนะคะ เพื่อให้หมูจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนเวลาเขาสุกนะคะ เรารอให้หมูเขาสุกอีกสักพักนะคะ เราหลนเต้าเจี้ยวเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงค่ะ จากนั้นเติมน้ำเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขา ร้อนขึ้นมาอีกรอบนะคะ หลนเต้าเจี้ยวที่เราทำในวันนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิ แตกมันค่ะ เรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ดูว่าจะรสชาติเป็นยังไง รสชาติโอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ หวานมันเค็มลงตัวแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ ทำการตอกไข่แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เทลงไปเลยนะคะ ทำการคนเลยค่ะ คนให้ไข่เขา ไม่ต้องจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราใส่ไข่เพื่อเพิ่มความเข้มข้น ของเนื้อหลนเต้าเจี้ยวนะคะ จะเพิ่มรสชาติความอร่อยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ สังเกตไหมคะว่าจะมีฟองขึ้นรอบๆหม้อแบบนี้นะคะ แสดงว่าหลนเต้าเจี้ยวของเราได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะใส่พริกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการปิดเตาได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลนเต้าเจี้ยวหมูสับของเราในวันนี้นะคะ ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ หลนเต้าเจี้ยวค่ะ ทานกับผักเคียงนะคะ พวกแตงกวา ขิงอ่อน แล้วก็ถั่วพูค่ะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ อร่อยเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ